สวัสดีครับ ผมเคียงเอกพลในทันเทนลงทุนทอง มาพบกับผมอีกครั้งครับ ผมจะมาสรุปภาพรวมราคาทองคำช่วงบ่าย แล้วก็แนะนำจุดที่จะเข้าซื้อนะครับ จุดที่จะขายทำกำไรทองคำประจำวันอังคารที่ 24 พฤษภาคม 2565 ทองคำยังคงสถานะเชิงบวกต่อเนื่องนะครับ แนะนำว่ารอย่อซื้อเนี่ยจะเป็นการได้เปรียบ ทีนี้นะครับก็ต้องมาลุ้นให้ยืนเหนือ 1,865 เหรียญนะครับ เพื่อที่จะเก็งกำไรที่ทางขาขึ้น รายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เริ่มกันในส่วนของราคาสมาคมนะครับ วันนี้ช่วงบ่ายมีการประกาศออกมาเป็นครั้งที่ 3 ครับ ล่าสุดคือเมื่อตอนบ่าย 3:04 น.โดยที่ทองคำแท่ง 96.5 นะครับ สมาคมเนี่ยขายออกจะอยู่ที่บาทละ 30,000 ถ้วนนะครับ ในส่วนของรับซื้อคืนครับ จะอยู่ที่ 29,900 บาท ทองรูปพรรณนะครับ สมาคมขายออกจะอยู่ที่ 30,500 บาท รับซื้อคืนครับ จะอยู่ที่ 29,364 บาท ประกาศออกมาเป็นครั้งที่ 3 นะครับ ราคาก็จะไปเท่ากับการประกาศครั้งแรกเลยครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของราคาที่เป็นเรียลไทม์ทางออสซิลิสกันบ้างครับ ราคาเรียลไทม์ออสซิลิสนะครับออสซิลิส 96.5 เนี่ยรับซื้อคืนจะอยู่ที่ 29,974 นะครับ ขายออกจะอยู่ที่ 30,014 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นราคาเรียลไทม์ที่ทางออสซิลิสประกาศออกมาครับ ข่าวสารที่ส่งผลต่อราคาทองคำ ทองคำเมื่อคืนยังปิดบวกต่อเนื่องนะครับ จากการอ่อนค่าของดอลลาร์ที่ลดลงไปเนี่ย 1% เลยทีเดียว แตะลงมาที่ 102 เมื่อคืนนี้ เป็นปัจจัยดึงดูดต่อแรงซื้อในทองคำครับ อย่างไรก็ดี การพุ่งขึ้นอย่างแข็งแกร่งของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ได้สกัดแรงบวกของทองคำไว้ จากรายงานข่าวที่ว่านะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยส่งสัญญาณยุติการทำสงครามการค้ากับทางจีนครับ โดยที่คุณโจไบเดนนะครับจะหารือเรื่องดังกล่าวกับคุณเจเน็ตเยเลนครับรัฐมนตรีคลังของสหรัฐหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเยือนที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับคุณเยเลนเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นชอบที่จะให้มีการปรับลดภาษีต่อสินค้าการนำเข้าจากจีนครับ เนื่องจากมาตรการดังกล่าวนะครับส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคแล้วก็ภาคธุรกิจ ข่าวดังกล่าวนะครับส่งผลให้ค่าเงินหยวนของจีนนะครับแข็งค่าขึ้นมาแล้วก็ไปกดดันให้ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลง เป็นผลดีต่อทองคำครับ ขณะที่นักลงทุนเองนะครับก็จับตารายงานการประชุมเดือนพฤษภาคมนะครับของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยซึ่งจะมีการเปิดเผยข้อมูลในวันพรุ่งนี้ครับตัวเลขเศรษฐกิจที่จะมีการประกาศในคืนนี้ให้เราได้ติดตามกันครับตอน 20:45 ตามเวลาบ้านเราดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตครับตลาดคาดการณ์ว่าตัวเลขจะออกมาน้อยนะครับโดยที่ตัวเลขคาดการณ์นะครับจะอยู่ที่ 57.9 ตัวเลขครั้งก่อนที่มีการประกาศออกมาจะอยู่ที่ 59.2 ครับหากว่าตัวเลขนะครับที่มีการประกาศออกมาและน้อยกว่าครั้งก่อนนะครับก็จะส่งผลดีนะครับต่อราคาทองคำถัดไปครับ 20:45 เวลาเดียวกันเลยครับดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อแต่เป็นในส่วนของภาคบริการครับตลาดนะครับก็คาดการณ์ว่าตัวเลขจะออกมาน้อยกว่าครั้งก่อนเหมือนกันครับโดยที่ตัวเลขคาดการณ์นะครับจะอยู่ที่ 55.4 ครับตัวเลขครั้งก่อนที่มีการประกาศออกมาจะอยู่ที่ 55.6 ครับ หากว่าตัวเลขนะครับประกาศออกมาแล้วน้อยกว่าครั้งก่อน ก็จะส่งผลดีต่อราคาทองคำเช่นกันนะครับ สรุปตัวเลข 2 ตัวเลขนี้นะครับคาดการออกมาน้อยก็ส่งผลดีต่อราคาทองคำทั้งคู่เลยครับ ราคาทองคำย้อนหลังกองทุนและค่าเงินครับ ราคาทองคำเมื่อวานนี้นะครับขึ้นไปทำจุดสูงสุดไว้ที่ 1,865 เหรียญ ลงมาต่ำสุดเนี่ย 1,845 เหรียญ วิ่งอยู่ในกรอบทั้งหมด 20 เหรียญครับ ราคาทองคำเมื่อวานนี้ ในส่วนของกองทุนรายใหญ่กองทุน SPDR ครับยังคงเดินหน้าเข้าซื้อทองคำต่อเนื่องนะครับเป็นวันที่ 3 แล้ว โดยช่วงเช้านะครับมีการเข้ามาซื้อเพิ่มบวกมา 4.64 ตันครับ ปัจจุบันก็จะถือครองอยู่ที่ 1,068.07 ตัน การที่กองทุน SPDR นะครับยังคงเดินหน้าเข้าซื้อต่อเนื่องนะครับก็จะส่งผลดีต่อราคาทองคำถัดมาครับเงินบาทบ้านเราก็ยังคงแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องนะครับจากการอ่อนค่าของดอลลาร์ที่ปรับตัวอ่อนค่าลง โดยที่ตลาดนะครับมีความกังวลว่าเศรษฐกิจโลกอาจจะมีการชะลอตัวครับ ประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทวันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 34.05 ถึง 34.30 บาทต่อดอลลาร์ครับ โดยที่มีปัจจัยที่จะต้องติดตามกันเลยนะครับก็คือการไหลเข้าของเงินทุนต่างประเทศระลอกใหม่ครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับต่างชาติเนี่ยมีซื้อพันธบัตรเพิ่มนะครับมากถึง 8,000 ล้านบาท ปัจจุบันช่วงบ่ายมานี้นะครับเงินบาทจะอยู่ที่ 34.10 ครับ บาทต่อดอลลาร์ ในส่วนของดอลลาร์เองนะครับดอลลาร์ก็ยังคงอ่อนค่าลงต่อเนื่องนะครับยังคงต้องจับตาความเคลื่อนไหวของดอลลาร์ต่อไปนะครับต้องดูว่าจะเป็นการลงมาเพื่อพักฐานหรือว่าสามารถที่จะกลับขึ้นไปแข็งค่าต่อได้ ทั้งนี้นะครับดอลลาร์ที่กำลังอ่อนค่านะครับเพราะความเสี่ยงที่เศรษฐกิจของสหรัฐนะครับจะขยายตัวลดลงครับ โดยที่ปัจจุบันช่วงบ่ายมานี้นะครับหลุดต่ำกว่า 102 จุดลงมาแล้วครับ โดยที่ปัจจุบันช่วงบ่ายก็จะอยู่ที่ 101.80 นะครับ 101.80 ดอลลาร์ครับ การอ่อนค่าของดอลลาร์นะครับยังคงเป็นปัจจัยที่สนับสนุนต่อราคาทองคำครับสำหรับในส่วนของข้อมูลทางเทคนิคครับจากในกราฟ Time Frame ราย 4 ชั่วโมง ราคาทองคำนะครับยังคงสถานะเชิงบวกต่อเนื่องครับยังคงเคลื่อนตัวเองอยู่ในกรอบที่เป็นขาขึ้นระยะสั้นเนี่ยสามารถที่จะเบรกแนวต้านระยะสั้นขึ้นมาได้แล้วครับเหลือแนวต้านระยะกลางครับที่ต้องทดสอบและก็ผ่านไปให้ได้คือ 1,880 เหรียญนะครับ ทีนี้นะครับหากว่าคืนนี้สามารถที่จะยืนอยู่เหนือหรือปิดอยู่เหนือ 1,865 เหรียญบริเวณนี้เลยครับที่เป็นจุดสูงสุดของเมื่อวานนี้ ทำให้บ่งบอกถึงนะครับราคาเนี่ยทองคำมีโอกาสที่จะขยับตัวขึ้นได้ต่อครับทำให้ขาขึ้นกลับมาดูดีดูสดใสครับ ในส่วนของสัญญาณ RSI เองนะครับยังคงปรับตัวเข้าสู่เขต Overbought ครับโซนนี้ยืนอยู่เหนือเส้น 60% ครับหากว่าประคองตัวเองนะครับให้อยู่ในโซนนี้ได้ก็จะดีครับโซนนี้ก็คือโซนแรงซื้อครับ มีโอกาสนะครับที่ราคาอาจจะเจอแรงขายสลับออกมาได้เหมือนกันครับเพราะมันเป็นไปตามทางเทคนิคสำหรับวันนี้นะครับแนะนำว่าย่อซื้อยังคงได้เปรียบครับเข้าตามกรอบแนวรับแนวต้านหากมีการย่อตัวก็เข้าแถวกรอบแนวรับครับ ยังคงสามารถเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นได้ครับแนะนำเลยครับแนวรับนี้ 1,845 เหรียญครับ กับอีกแนวรับหนึ่งนะครับลึกลงมาหน่อย 1,835 เหรียญนะครับ ราคาทองคำแท่ง 96.5 นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 29,800 บาทถึง 29,650 บาทครับแต่ย้ำนะครับ หากว่าราคานะครับหลุดต่ำกว่า 1,835 เหรียญนะครับให้ชะลอการเข้าซื้อออกไปก่อนครับเนื่องจากว่าอาจจะลงมาพักตัวได้ลึกเช่นกันครับ เป้าหมายทำอะไรครับหากราคานะครับมีการ rebound ขึ้นไปนะครับที่บริเวณ 1,865 เหรียญ กับอีกแนวต้านหนึ่งครับ 1,875 เหรียญนะครับราคาทองคำ 96.5 ก็จะอยู่ที่ 30,100 ถึง 30,220 บาทนะครับ วันนี้นะครับหากว่า rebound แล้วไม่ทะลุ 1,865 เหรียญนะครับอาจจะต้องพิจารณาตัดออกไปก่อนนะครับเพราะว่าระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีการพักตัวลงได้เช่นกันครับ สรุปนะครับวันนี้ย่อซื้อยังคงได้เปรียบครับยังคงสามารถเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นได้ครับแต่ว่าต้องรอมันย่อก่อน มองว่ากรอบนะครับยังคง ไม่สามารถที่จะผ่าน 1,865 เหรียญถึง 1,875 เหรียญเนี่ยไปได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีมีกำไรทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ ซื้อขายทองคำออนไลน์กับออสซิลิสสแกนเลยครับ